ครับ
บอกเลยว่า2เดือนแรกอะครับโอ้โหผมได้ค่าซอฟต์แวร์คืนเลยครับโค้ชมันดีใจอะที่เราอ่านสัญญาณใช้สัญญาณเป็นถอนทุกอาทิตย์ตามที่โค้ชบอกเลยครับ
สวัสดีค่ะโค้ชปุ้มนะคะวันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับสมาชิกท่านหนึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงจริงๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนมีสไตล์มากๆเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวยังไงช่วยรบกวนแนะนำตัวให้นิดนึงค่ะเอาเป็นประวัติคร่าวๆก็พอ
ก็สวัสดีครับโค้ชปุ้มชื่อเต็นนะครับเป็นสมาชิก Genio 8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้วเนาะ
ประมาณ 8 เดือนใช่ครับ
โอ้เกือบปีแล้วนะ
เกือบปีแล้วครับ
แล้วคุณเต้นสนใจการเทรดได้ยังไงอะคะ
จริงๆก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะมาเทรดอะไรแบบนี้ครับตอนแรกอะผมแค่แบบอยากหาอะไรทำพิเศษให้มันพอมีรายได้เพราะว่าสมัยเนี้ยมีรายได้ช่องทางเดียวมันไม่ได้แล้วครับโค้ชแล้วตอนนั้นนะครับกระแสเทรดคริปโตมันกำลังมาเลยครับโค้ชคือเพื่อนๆผมเขาก็ไปเทรดคริปโตอะไรกันอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็เริ่มสนใจแล้วว่าเฮ้ยมันได้จริงเหรอวะมันทำได้จริงผมก็เริ่มเข้าวงการตอนนั้นเลยครับเริ่มศึกษากราฟพอมีพื้นฐานเรื่องคริปโตและแต่พอดีคริปโตอ่ะรู้สึกว่ามันนานมากครับโค้ชมันเอื่อยแล้วผมติดดอยแบบ 6-7 เดือนนะครับแทบทำอะไรไม่ได้ก็เคยได้ยิน Forex มานานแล้วครับตอนนี้ก็เลยกลับมาสนใจจริงจังกับมันพอลองศึกษา Forex ดูครับผมว่ามันก็มีข้อดีนะครับโค้ชคือผมว่าหนึ่งเลยมันเทรดได้หลายคู่แต่ละคู่มีช่วงเวลาที่แบบวิ่งของมันเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเราเทรดได้เกือบตลอดเวลา2เลยผมว่าสภาพคล่องมันสูงก็คือว่า volume มันเยอะคนเล่นเยอะอีกอย่างหนึ่งครับโค้ชผมชอบตรงที่ว่ามันเทรดได้2ฝั่งขา buy กับขา sell อย่างเงี้ยครับมันดีตรงนี้ครับ
ทีนี้เนี่ยเราอยู่ๆเรากระโดดมาตลาด Forex เลยไม่คิดว่ามันจะเสี่ยงกว่าคริปโตเหรอคะคุณเต้น
ตอนแรกก็กลัวนะครับแต่ว่าพอผมศึกษาดูดีๆแล้วเนี่ย Forex มันก็คือตลาดสกุลเงินตลาดหนึ่งครับก็เหมือนกับตลาดคริปโตตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกตลาดผมว่ามันมีความเสี่ยงหมดนะครับโค้ชแต่ว่าเราก็เลือกที่จะจัดการความเสี่ยงด้วยตัวเองดีกว่าแต่ก่อนนะครับโค้ชผมอะเคยไปอยู่ห้องซิกต่างๆครับตอนแรกๆก็ได้นะครับแต่พอแบบอยู่ไปอยู่มาเริ่มโดนลากแล้วครับลากแบบจนพอร์ตแตกเลยครับผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็เลยไปหาว่ามีตัวช่วยสัญญาณอะไรที่พอจะวิเคราะห์ได้ด้วยตนเองเนี่ยครับก็เลยมาเจอ Genio เนี่ยครับสุดท้ายแล้วผมคิดว่าทางลัดอ่ะไม่มีจริงหรอกคือเราต้องกลับไปที่การเทรดต้องมีความรู้พื้นฐานจะหวังเร็วทางลัดผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แล้วตั้งแต่ใช้ระบบมา8 เดือนเนาะตอนนี้เทรดเป็นยังไงบ้างครับ
บอกเลยว่า2เดือนแรกอะครับโอ้โหผมได้ค่าซอฟต์แวร์คืนเลยครับโค้ช
2 เดือนแรกเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่ครับก็ตอนนี้ก็เทรดสบายๆแล้วครับวันละ 2-3% ของพอร์ตอะครับของผมพอร์ตพันเหรียญวันละ 2-3% ก็เดือน 100% ได้ครับก็เทรดเช้าเย็นเทรดหลังเลิกงานตอนเช้าก่อนไปทำงานอย่างเงี้ยครับก็คือเน้นปลอดภัยเอาชัวร์ไว้ก่อนที่สำคัญเลยคือผมก็ทำตามโค้ชนะครับถอนทุกอาทิตย์ตามที่โค้ชบอกเลยครับ
ที่บอกว่าได้ค่าระบบคืนเขาถามนิดนึงจ้ะเราเคยเทรดเสี่ยงบ้างไหม
เคยครับโค้ชคือแต่ก่อนนะผมเสียบ้างได้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเสียนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ใช้
อืม
Genio ครับพอตอนนี้ใช้ Genio แล้วแบบค่อนข้างแม่นเลยครับ 80% มี rate ชนะสูง
80% ก็แสดงว่าก็ยังมีไม้ที่เราพลาดบ้างใช่ไหมเอ่ย
มีครับมีบ้างส่วนน้อย
คุณเต้นเคยเทรดไม่ได้ตามเป้าบ้างไหมคะ
เคยครับโค้ชคือแต่ก่อนเป็นบ่อยเลยครับไม่ได้ตามเป้าเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใช้สัญญาณ Genio พอใช้สัญญาณ Genio เนี่ยมันก็ทำให้โอกาสที่เราชนะเนี่ยสูงขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วไปถูกทางขึ้นนะครับ
ถึงแม้แต่ว่าตอนที่เรามาใช้ตัวระบบ Genio เองเนี่ยค่ะมันมีไหมที่แบบบางวันตลาดมันไม่ได้เป็นอย่างใจแล้วเราเทรดไม่ได้มีไหม
มีครับ
แล้ววันที่เราเทรดเสียคุณเต้นทำยังไงบ้างอะคะ
ถูกครับ เวลาผมเทรดเสียครับอันดับแรกเลยผมก็จะกลับไป backtest ครับเทรดเสียปุ๊บผมก็จะไป backtest วิเคราะห์เลยว่าไอ้ไม้นั้นน่ะที่ผมเสียเพราะอะไรวิเคราะห์สัญญาณว่าเฮ้ยสัญญาณตรงนี้ไม่มาเราดันไปเข้าเหรอวิเคราะห์ออกมาเราก็จะไม่ทำอีก
แล้วมีแบบว่าวันที่เราไม่อยากเทรดบ้างไหม
เคยครับตอนที่เทรดเสียบ่อยๆก็รู้สึกไม่อยากเทรดแล้วครับรู้สึก fail มากก็พยายามกลับไปพักดึงสติครับแล้วก็เอาข้อผิดพลาดในอดีตมาแก้ไขเรียนรู้จากมันนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือดูคลิป mindset จากโค้ชปุ้มเนี่ยนะครับช่วยได้เยอะเลยครับหลายๆคลิปดูแล้วมันก็ให้กำลังใจเรา
นอกจากคลิป mindset ที่เราดูแล้วเนี่ยเรามีการกลับไป back test ดูไหมว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราผิดพลาดแล้วเราเทรดเสียแล้วมันกลายเป็นว่าทำให้เราไม่อยากเทรด
สาเหตุหลักๆเลยสัญญาณมาไม่ครบอย่างเงี้ยครับผมจะออกเลยเหมือนเรารีบร้อนที่จะออกครับพอดี time frame ใหญ่มันไปติดแนวรับแนวต้านอยู่อย่างเงี้ยผมก็ ลืมดูจุดเนี้ยไปครับ
แล้วทีนี้เนี่ยคุณเต้นมีเทคนิคอะไรที่แบบว่าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆไหมว่าเราใช้เทคนิคหรือว่าท่าไม้ตายแบบไหนในการเทรด
เทคนิคของผมพอผม backtest จนเริ่มคล่องขึ้นแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ผมก็มาจับจุดจังหวะที่ผมชอบก็คือจะเป็นจังหวะกลับตัวครับจังหวะกลับตัวเนี่ยมันจะมีสัญญาณ divergence ขึ้นนะครับแต่ผมจะดูตรงเนี้ยแล้วก็ volume ประกอบด้วยครับก็คืออันนี้คือท่าไม้ตายของผมเลยครับ
ท่าไม้ตายคุณเต้นชอบจังหวะกลับตัวใช่ไหมโดยดู divergence กับตัว volume ประกอบกันก็คือเราจะได้เยอะๆจากท่าไม้ตายนี้แหละถูกไหม
ใช่ครับโค้ช
คุณเต้นเนี่ยในฐานะของสมาชิก Genio นะคะเรามีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมส่วนไหนบ้างไหมตั้งแต่เราใช้มาตลอด8เดือนเนี่ยมีอะไรอยากให้ทางทีมงาน Genio เนี่ยพัฒนาหรือว่าปรับปรุงด้านไหนบ้างไหมคะ
โอ้โหส่วนตัวผมแทบไม่มีเลยครับโค้ชคือผมชอบซะมากกว่าเลยครับคือแบบประทับใจสัญญาณมากแล้วก็โค้ชมากสัญญาณดีและโค้ชสอนให้เราใช้เป็นเนี่ยสำคัญมากแล้วพอผมใช้เป็นก็รู้สึกว่ามันแม่นมากมันดีใจอะที่เราอ่านสัญญาณใช้สัญญาณเป็นอะแล้วเราก็อยากจะใช้มันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่าที่ Genio เนี่ยมันเป็นมากกว่าซอฟต์แวร์ครับโค้ชเป็น community เลยครับเป็นสังคมที่ดีอะครับมันเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันครับสมาชิกแต่ละคนเขาจะช่วยเหลือกันดีมากเทรดไม่ได้ตรงไหนเขาจะแนะนำกันเลยครับผมก็ได้ตรงเนี้ยเยอะมากชอบสังคมที่นี่ครับ
มีอะไรที่คุณเต้นอยากจะฝากถึงสมาชิกใหม่ๆไหมหรือว่าคนที่เขากำลังสนใจ Genio อยู่มีอะไรอยากจะฝากถึงเขาบ้างไหมคะ
คนที่กำลังลังเลนะครับหรือว่ามือใหม่กำลังเริ่มต้นนะครับอย่าปล่อยให้โอกาสมันหลุดมือไปแนะนำเลยครับผมมั่นใจครับใครๆก็ทำได้ครับถ้าคุณให้เวลากับมันแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะครับก็ทำได้ตัดสินใจเลยครับ
โอเคขอบคุณคุณเต้นมากเลยนะคะวันนี้
ครับขอบคุณโค้ชปุ้มมากเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโค้ช